คันนี้เนี่ยเป็น พี ซี เอ็กซ์ ทำพ่วงข้างแบบเก๋ๆแบบนี้ออกมาได้หมดเลย มีผ้าคลุม มีขาไว้สำหรับแยกและตั้งได้
ถอดพ่วงออกจากตัวรถง่ายมีชุดกุญแจแถมให้มีขาตั้งพ่วง
ฮะ เออ
แถมให้ถ้าเป็นรถใหญ่มันจะมีระบบเบรก
มีเป็นชุดดิสเบรกมีปั๊มเบรกที่ต้องเพิ่มมานะครับ
ใช่ ใช่ครับ
มันใหญ่กว่าด้วยและขนาดก็ใหญ่
แล้วก็จะมีคอนโซลภายในนะฮะตัวนี้
เพราะมีภายในด้วย
นะคอนโซล ยู เอส บี นะ
อ๋อ
ตัวนี้ตัวนี้เวลาเราเปิดนะฮะยูเอสบี
ครับ
จะแสดงว่าแบตเตอรี่ในรถเรามีเท่าไหร่
อ่า
แล้วก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยเป็นสปอตไลท์นะฮะด้านหน้า
อ๋อสามารถชาร์จได้ด้วย เวสป้านี่เขามาทำอะไรพี่
เวปป้านี่เอามาทำไอ้กันล้มครับ
เหมือนเป็นสามล้อ
ใช่ลักษณะเพิ่มล้อเข้าไปสองล้อซ้ายขวา
จริงๆมันไม่สามแล้วนะ ตอนนี้มันเป็นสี่ล้อ
เป็นสี่แล้ว
เออ เพราะว่าล้อตรงตรงกลางยังอยู่ สวัสดีครับ ผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราพาเพื่อนๆมาชมมอเตอร์ไซค์ครับ แต่ต้องบอกเลยว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่แบบเท่มากๆ เพราะว่านี่คือมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง รูปร่างหน้าตาเนี่ยดูสวยมากๆนะครับ คันนี้เนี่ยเป็น พี ซี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ทำพ่วงข้างแบบเก๋ๆแบบนี้ออกมา ที่สำคัญเลยที่นี่ใกล้บ้านผมด้วยนะครับ ที่เนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าซอยไทยประกันนะครับ มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ พี ซี เอ็กซ์ ที่แบบว่าอยู่ในกระแสแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่เลยเป็นมอเตอร์ไซค์ Triumph นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับเจ้าของโปรเจกต์นี้กันนะครับ เห็นเขาบอกว่าเขาทำมาแล้วประมาณ แปดเก้า ปีแล้วด้วยนะ แต่เราเพิ่งเคยเห็นนะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันครับ ไปครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ช่างตั้มนะครับร้านสุนามินะครับ
ร้านสุนามิ
ครับสุสุนามิครับ
นะครับ ทำไมชื่อสุนามิพี่
เราตั้งชื่อเป็นชื่อลูกสาวนะครับเพราะลูกสาวเกิดช่วงสึนามิมาพอดี
อ่า ครับ
ลูกสาวคนสุดท้อง
ทีแรกเราก็นึกว่าแบบว่าสึนามิเนี่ยคือว่าเจ้าของร้านหรือว่าที่ร้านเนี่ยจะต้องเป็นแบบมีเชื้อชาติญี่ปุ่นแน่ๆเลยแต่จริงๆไม่เกี่ยว
อืม ไม่เกี่ยวครับ
เกี่ยวที่ว่าตอนนั้นลูกสาวเกิดแล้วก็ช่วงสึนามิพอดี
ครับเราตั้งอย่างนั้นเลยครับ
นะครับ อ่าเริ่มต้นเลยทีแรกเราทำกับรถอะไรก่อน
เริ่มต้นที่จริงแล้วอ่ะเราทำนานกว่าเก้าปีตัว
ฮะ
sidecar ที่เป็นไฟเบอร์เนี่ยเราทำเก้าปีแต่ว่ารถขายของรถซาเล้งพ่วงข้างเนี่ยเราทำมาตั้งแต่เปิดร้านยี่สิบปีแล้ว
ครับ อ่า อ๋อ
เออนับจากตั้งแต่นู้นมาถึงนี่
แรกๆอ่ะเราทำเป็นพ่วงข้างธรรมดาก่อน
ใช่พ่วงข้างธรรมดาแล้วก็ซ่อมมอเตอร์ไซค์
อ่า ครับ
ครับประมาณนั้น
อ๋อ แล้วมาเปลี่ยนเป็นพ่วงข้างที่เป็นหน้าตาแบบนี้พี่
คือมีคนชอบเขาก็เลยมาบอกพี่ตั้มทำแบบนี้สิ
อ่า
อยากได้แบบนี้ตั้งแต่นั้นมาก็เลยมาทำแบบนี้อยู่โรงงานไฟเบอร์กลาสมาก่อน
อ๋อคือเรามีความรู้เรื่องไฟเบอร์กลาส
อ่า ใช่เรามีความรู้อยู่แล้ว
อ่า
เราก็เลยมาเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
ก็เลยหลังๆมาก็เลยทำเป็นพ่วงข้างไฟเบอร์กลาสไปด้วย
เออเรียกได้ง่ายๆว่าทีแรกอ่ะเราทำพ่วงข้างอยู่แล้ว เปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ด้วย
ใช่ ใช่
ก็เลยเอามาใช้รวมกันกับไฟเบอร์กลาสที่เรามีความรู้
ใช่ถูกครับประมาณนั้นแหละ
อ๋อ ก็คือตัวเนี้ยที่เราเห็นนะก็คือมันเป็นไฟเบอร์กลาส
ใช่ไฟเบอร์กลาสครับ
นะครับ อย่างนี้เรามีทั้งหมดกี่แบบพี่ รูปทรงแบบนี้
มันถ้าเป็นรถใหญ่ก็อยู่ประมาณสามแบบสี่แบบ
ครับ
นะรถเล็กก็ประมาณสามแบบสี่แบบเหมือนกัน
อ่ะพิกัดนี้คือรถใหญ่
นี่อภิกัดนี่คือรถใหญ่
เป็นพวกแบบว่าฮาร์เลย์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ทรงนี้ก็คือเป็น
ใช่ฮาร์เลย์เราก็ทำมาแล้วนะทำ
อืม
ทำทุกรุ่นฮาร์เลย์
ฮาร์เลย์ก็มี
ไทอัมอินเดียนคันใหญ่ๆเนาะที่เราทำไปแล้วก็โกวิง
อ่า
บี เอ็ม
อ่า
บี เอ็ม ก็กำลังจะเข้ามาเหมือนกัน
โอ้โห
ก็ทำนะทำทำทุกรุ่น
ดูว่าพี่ทำไปเยอะมาก อย่างนี้ขอถามเลยได้ไหมว่ารถที่ผ่านมือมาเนี่ย กี่พันคันแล้วพี่
มัน
น่าจะเยอะนะ
มันก็เยอะแต่ว่านับพันเนี่ยเราก็ลืมเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าทำทำกับ
<laughs>
Royal Enfield นี่ออกไปประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย คันแล้ว
อันเนี้ยนะ
เฉพาะยี่ห้อนี้
อันนี้ Royal Enfield
Royal Enfield
นะครับ อันนี้เราทำเป็นสไตล์สีเดียวของโรงงานเลย
ใช่ครับ
อ๋อ โอ้โห
คือโรงงานเขามาสีนี้เราก็เอาสีของรถโรงงานไปผสมมาพ่นสีพ่วงของเราให้เหมือนกัน
ครับ อ่า นี่ก็จะหน้าตาแบบนี้ เป็นไฟเบอร์หมดเลยนะครับ แล้วก็เราจะต้องมีการอ่าพ่วงข้างตรงนี้ก็คือมันจะเป็น arm ใช่ไหมพี่
อ่าใช่ครับจะเป็นไอ้จุดปรับระดับ
ฮะ
อ่าเอียงซ้ายเอียงขวานะฮะแล้วก็จุดการสะบัดเพื่อที่จะไม่ให้คอมันสั่น
อ๋อ อ่า
นะฮะ
นี่ อันนี้ต้องมีการสะบัด
ใช่ครับอันนี้ก็คือการสะบัด
นะครับ อืม
นะฮะ
นี่ เพราะช่วยในเรื่องของเวลาเราขับปกติพ่วงข้างเนี่ยน้ำหนักจะเทมาฝั่งนี้
ใช่
ถูกไหมแฮนด์มันจะสั่น
ใช่ถูกต้องครับ
อันนี้ก็จะช่วยได้นะครับ อย่างนี้ความเร็วพี่ พอเวลาเราใส่พ่วงข้างแล้วเนี่ย เรื่องของความเร็วเรายังใช้ได้เหมือนเดิมไหม
ความเร็วนี่มันก็จะตกลงอย่างสมมติรถรถวิ่งได้ร้อยสิบอย่างเงี้ยมันก็ตกตกลงมา
อ่า
วิ่งได้เก้าสิบประมาณนี้นะครับ
อ่าจริงๆมันไม่ได้ตกลงหรอกมันไปได้แหละ แต่ทีเนี้ย
นะมันไปได้
มันก็จะแบบว่าเขาเรียกอะไรการ control มันจะไม่ได้ดีเหมือนตอนเราวิ่งเร็วๆอ่าเราก็ควรต้องวิ่งให้ช้าลงเพื่อความปลอดภัยด้วย
ใช่ มันน้ำหนักเพิ่มขึ้นด้วย ใช่ ใช่ครับถ้าขับเก่งแล้วสามารถวิ่งเป็นร้อยนะตรงนี้วิ่งเป็นร้อยเลยที่เราขับขี่กัน
อ่า ถ้าถ้ารู้รถแล้วขับเก่งแล้วใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ครับเพราะของเรามันแข็งแรงอยู่แล้ว
ขับจนชินแล้ว อื
เราทำมานานมากแข็งแรงมาก
ม เนาะเออ นี่แล้วก็ด้านข้างก็จะมีตัวโช้คอยู่อย่างนี้
ใช่ครับโชคโชคครับ
นะครับมีโช้คด้วย
มีโช้คฮะมีจุดปรับระดับเพื่อที่จะให้นิ่งที่สุด
ของมัน อืม ครับ
ให้เสถียรที่สุดนะฮะอย่างล้อของพ่วงมันสามารถปรับตั้งศูนย์ได้เหมือนรถยนต์เลยเอียงซ้ายเอียงขวาได้
อ๋อ เอาเหรอ อ๋อ
ครับปรับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้
ครับนี่แล้วเบรกก็จะเป็นดิสเบรก
นะฮะ เป็นดิสเบรกครับ
อันนี้เราต่ออ่าน้ำมันเบรกจากฝั่งนู้นมาด้วยใช่ไหมครับ
อ่ามันจะมีปั๊มของเขาโดยเฉพาะเลย
อ่าอ๋อมีปั๊มต่างหากแยกเลย
อ่าเราแค่จะลิงก์สลิงเข้าไปหาขาเบรกหลัง
ฮะ อ่า อ๋อ
มันจะลิงก์กันลิงก์ด้วยสลิงนะแต่ว่าปั๊มชุดเบรกนี่ตั้งหากนะ
ครับ อ่าปั๊มใครปั๊มมัน
อยู่กับ ปั๊มใครปั๊มมัน
อืม
รถลูกค้าจะไม่เสียหายเลยเราแค่เอาไปลิงก์เฉยเอาไปเกี่ยวใส่กับขาเบรกเพื่อที่จะให้มันเบรกพร้อมกัน
ครับ เรียกได้ง่ายว่าเดี๋ยวพอตอนถอดออกเนี่ย รถคันนี้ก็จะอยู่ในสภาพเดิมปกติ
สภาพเดิมใช้ได้เหมือนเดิม
เราไม่ได้แบบไปตัดต่อไม่ได้ไปยุ่งอะไรของเขาเลย
ไม่ได้ยุ่งเลยยึดน็อตทุกตัวรถลูกค้าไม่เสียหายเลย
อ๋อ ฮะ เออ
เราใช้เครื่องกลึงเครื่องมือลิ่งกอด
นี่
เนี่ยลักษณะนี้
ครับ
กอดรัดของโครงเลยนะครับ
อ๋อ
กอดรัดของโครงเลย
นี่เป็นอะแดปเตอร์รับกับตัวโครง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็นสลัก นะฮะเป็นสลัก paper เวลาถอดจะถอดง่ายนะฮะ
อ๋อ
เป็นสลัก paper ถอดง่ายนะครับ
อ่า
อย่างเงี้ยมันก็ถอดง่ายสล็อตหมดเลยจุดจุดพวกนี้สล็อตหมดเพื่อที่จะถอดง่าย
ครับ แสดงว่าทำมาแบบตั้งใจกะว่า service ได้ง่าย
service ง่ายครับ
หรือกลับทำเหมือนเดิมได้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วตัวพ่วงของเราก็จะมีขาตั้งพ่วงให้นะครับเพื่อที่จะเอาไปเวลาถอดพ่วงก็ตั้งพ่วงได้มีชุดกุญแจแถมให้ไปด้วย
ฮะ อ่า อ๋อ
เพื่อที่จะถอดพ่วงออกจากตัวรถมอเตอร์ไซค์
เออปกติเวลาถอดพ่วงเนี่ยฝั่งนี้มันก็จะไม่มีอะไรยึดใช่ป่ะมันก็จะเอ็นใช่ป่ะ
ใช่
เราก็จะเป็นขาตั้งให้ด้วย
ใช่เป็นขาตั้งให้ด้วย
อ๋อเอ้ยเจ๋งอ่ะ
มีขาตั้งแถมไปให้แล้วก็เสียบเข้าไปอยู่ในบูชบูชข้างล่างเนี่ยที่เราเราทำไว้
ฮะ อ่ะเราก็มีตำแหน่งไว้ให้
ตำแหน่งไว้ให้ครับ
นะครับเฮ้ยเจ๋งอ่ะนี่เดี๋ยวขอดูด้านในหน่อยได้ไหมตรงนี้พี่
ได้ครับ
มันสามารถเปิดได้เลยใช่ไหม
เปิดได้เลยครับมันเป็นผ้าใบ
อันนี้เราก็จะเย็บปิดไว้เผื่อสมมติไม่ได้นั่ง
ไม่ได้นั่ง
นงน้ำอะไรได้ไม่ลง
กัน น้ำกันแมวเข้าไปข่วนเบาะ
อ่านี่
เพราะแมวนี่สำคัญ <laughs> กระดุม
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นเป็นกระดุมนะครับ เออ
กระดุมทองเหลืองนะครับแต่ว่ามันจะชุบมาขาวๆเลยตัวนี้
นี่ ครับ อ๋อจริงๆมันคือทองเหลืองใช่ไหม
ใช่ครับมันจะสนิมไม่กินนะฮะ
แต่เราทุบทุบมา นะครับ
ตัวที่ยึดนี่เป็นน็อตนี่ก็เป็นสแตนเลสนะครับที่เรายึด
อ๋อก็คือไม่เป็นสนิมแน่นอนเป็นสแตนเลสด้วย
ไม่เป็นสนิมแน่นอนครับ
นะครับอันนี้มีนวมไว้สำหรับรองเท้าแขนใช่ไหม
อย่าง ใช่อย่างสีพวกนี้ก็ powder coat นะครับ
อืมอันนี้เป็น powder coat หมดเลย
ใช่ครับ powder coat หมดเลย
โอ้โหแสดงว่าพี่เขาเลือกของดีหมดเลยนะทั้งตัวกระดุมนี้ที่เป็นสแตนเลสตัวสี
ใช่ครับ
powder coat นะครับ
ครับ
นี่มี belt ด้วยนะประเด็นคือมี belt ด้วย
มี belt ครับเพื่อที่จะลูกหลานนั่งเนี่ยมันจะได้ไม่กระเด็นไปข้างหน้านะฮะเวลาเราเบรก
โอ้โห เออ นะครับอย่างนี้รับน้ำหนักได้ประมาณเท่าไหร่พี่
ครับ น่าจะเป็นร้อยกว่าๆนะครับเป็นร้อย
เป็นร้อยอย่างนี้ผมก็เข้าไปนั่งได้
เข้าไปนั่งได้ครับสองคนก็ขึ้นได้
งั้นผมเดี๋ยว สองคนได้ด้วยเหรอ
ได้เพราะขึ้น
เดี๋ยวขออนุญาตนะพี่
ครับผมขึ้นทดลองได้เหยียบได้ครับ
อันนี้เป็นที่เหยียบปะเนี่ย เหยียบได้ใช่ไหม
เหยียบได้จับจับตรงตรงสแตนเลสนี่ครับ
เฮ้ยแต่แต่แต่ อ๋อนี่มีที่จับเฮ้ยแข็งแรงทีแรกเห็นเล็กๆโอเค
เนี่ย ใช่ครับ
นี่ลองเข้าไปนั่ง
ขึ้นไปเลย
อ๋อสองคนได้ด้วยเผื่อแบบมีเด็กนั่งข้างหน้าอย่างนี้เหรอ
ครับ ใช่ครับ
เฮ้ย เท่อะ พี่ลองนั่งพี่ลองนั่งเลย พอเวลามีสองคนแล้วจะเป็นไงเฮ้ยเท่ อ๋อแต่จริงๆอ่ะน้ำหนักเนี่ยผมรู้เลยว่ายังยังนั่งได้อีก
ใช่ครับ
ผมหนักแค่ประมาณหกสิบเองจริงๆรับได้เป็นร้อย
ได้ครับได้เป็นร้อยเพราะพวกนี้มันเป็น swing arm เป็นโยกได้ให้ตัวได้หมดเลย
อ๋อ เออแล้วก็คือแบบโช้คนี่ก็ทำงานปกตินะพอเรากดเราจะเห็นเลย
ใช่ครับ อ่ามันก็จะโยกได้ปกติเลยให้ตัวได้เวลาขับขี่
อื ม อ่า นี่ก็คือถือว่าอันนี้เป็นไซส์ใหญ่
ครับ
ใช่ไหมไซส์ไซส์เหมือนกับคัน Triumph
ใช่ครับไซส์ใหญ่มันก็จะมีใหญ่กว่านี้มานิดนึงเพื่อที่จะใส่กับพวกฮาร์เลย์ยาวๆมียาวกว่านี้แต่ไซส์เท่านี้แต่ว่ายาวกว่านี้
อ๋อ ฮะ อ๋อมียาวกว่านี้อีก ครับ
ครับ
นี่เดี๋ยวไปดูอ่าไซส์เล็กมั่งไซส์เล็กจริงๆมีหลายแบบเหมือนกันไซส์เล็กอย่างรถบ้านเราอย่าง พี ซี เอ็กซ์ ตะกี้ที่เราเห็นด้านหน้าเป็น พี ซี เอ็กซ์
ครับ
อันนั้นเป็นไซส์เล็ก
ไซส์กลางๆ
อันนี้มันไซส์กลางยังไม่เล็กนะ
อ่าไซส์กลางๆของของของรถรุ่นเล็กเนี่ย
อ๋อนี่เป็นไซส์กลางๆนะครับนี่อันนี้ก็จะนั่งได้สองคนมีเด็กด้านหน้าด้านหน้าได้ด้วย
ไซส์กลางๆ ของรถรุ่นเล็ก นั่งได้สองคน ให้เด็กนั่งได้
อืมอันนี้ก็เหมือนกันก็จะมีโช้คด้านข้างอย่างนี้เหมือนกัน
อ่ามีทุกคันครับ
อ๋อ เอออันนี้ดูเข้าท่ามากนั่งสองคนได้
แต่คันนี้ นานมาแล้วคันนี้สี่ปีที่แล้ว
อ๋อ โหอันนี้คือแบบสี่ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
ฮะ
พอดีลูกค้าเอามาแก้ไขนิดหน่อย
ฮะ
อ่ะมันเป็นอย่างสนิมมั่งแล้วก็รถชนมามั่งเราก็มาทำให้ใหม่
อ๋อ ไออย่างนี้แสดงว่าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราก็สามารถที่จะรับซ่อมรับ service ได้ด้วย
ได้ครับ
อ๋อไม่ใช่ว่าแบบว่าสมมุติเป็นงาน custom พอ มีปัญหาเสร็จปุ๊บซ่อมไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ซ่อมได้ด้วย
ไม่ ได้ด้วยครับทุกอย่างเรารับผิดชอบถ้าลูกค้าโทรมาเราก็ช่วยเหลือนะ
อ่า อ๋อ ครับ มีไฟเลี้ยว
ครับ
มีไฟเบรก
ครับ
นะครับ อย่างเงี้ยพี่ราคาอยู่เท่าไหร่ รวมติดตั้ง
ไอไอตัวนี้ตัวนี้รวมติดตั้งอยู่ประมาณสี่หมื่นกว่าบาทเกือบห้าหมื่นอ่าไม่เกินห้าหมื่น
ฮะ สี่หมื่นกว่าบาทอื ม นะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าได้หมดเลย ชุดเนี้ยได้หมดแล้ว
ได้หมดแล้ว
มีผ้าคลุมใช่ไหม
มีผ้าคลุม
มีขาไว้สำหรับเวลาแยกแล้วตั้งได้
ตั้งได้ถอดง่าย
ใช่ไหม
ถอดถอดพ่วงออกจากตัวรถง่ายมีชุดกุญแจแถมให้มีขาตั้งพ่วงแถมให้
อ๋อ ฮะ เออ เออ
นะฮะประมาณ
สี่หมื่นกว่าบาท แล้วถ้าเกิดเป็นไซส์นี้พี่
สี่หมื่นกว่าบาท จะเป็นไซส์นี้ก็เจ็ดหมื่น
ไซส์นี้เจ็ดหมื่น
มีระบบเบรกนะฮะแต่เป็นรถใหญ่มันจะมีระบบเบรก
อ๋อ เหมือนที่ตะกี้ที่เราเห็นว่าเป็นดิสเบรกใช่ไหม
ใช่ฮะอันนี้ระบบเบรกของของล้อพ่วงนะฮะ
อ๋อ
เพื่อที่จะเวลาการขับขี่เร็วๆเนี่ยมันจะเอาอยู่
อ่า ตะกี้ที่พี่เขาบอกไปว่า มีเป็นชุดดิสเบรก มีปั๊มเบรกที่ต้องเพิ่มมานะครับ
ใช่ ใช่ครับ
มันใหญ่กว่าด้วยและขนาดก็ใหญ่
แล้วก็จะมีคอนโซลภายในนะฮะตัวนี้
อ๋อมีภายในด้วย
นะคอนโซล ยู เอส บี นะฮะ
อ๋อ
ตัวนี้ตัวนี้เวลาเราเปิดนะฮะยูเอสบี
ครับ
จะแสดง ว่าแบตเตอรี่ในรถเรามีกี่เท่าไหร่แล้วก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วย
อ่า อ๋อสามารถชาร์จได้ด้วย
นะตัวนี้ก็จะเป็นสปอตไลท์นะฮะด้านหน้า
เออดีอ่ะ ก็คือ
สามารถที่จะเปิดได้
เปิดปิดตรงนี้เลย
เปิดปิดตรงนี้เลย
อ๋อ สำหรับที่ที่เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมา
ไซส์เล็กถ้าลูกค้าจะใส่ก็ได้นะ
อ๋อแล้วแต่ใช่ไหม
ระบบเบรกนะฮะแต่เป็นไซส์ใหญ่ก็มีกุญแจล็อกเบาะให้ด้วยนะฮะ
นี่แล้วเออ อ๋อ นี่ <laughs> มี U-box มีไว้สำหรับเก็บของ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ตะกี้ที่พี่บอกมีกุญแจให้คือกุญแจสำหรับใส่ของตรงนี้
เป็นไซส์ใหญ่ ไม่ไม่ฮะกุญแจไอ้ต่างหากตัวนั้นจะเป็นชุดกุญแจเพื่อที่จะถอดพ่วงจากตัวรถนี่มีอีกอีกชุดหนึ่ง
อ๋อ ก็เรียกได้ง่ายว่าไม่สามารถเอาประแจปกติถอดออกได้ใช่ปะพ่วง
เอ่อได้เหมือนกันแต่ว่าเราทำพิเศษเพื่อที่จะให้ลูกค้าถอดง่ายกว่าเก่า
ต้องเป็นกุญแจเรา อ๋อนี่โห
เพราะว่าเราทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันถอดง่ายอยู่แล้วครับ
คิดไว้หมดแล้วนะจริงๆคิดไว้หมดทุกอย่างเลยนะดูดิ
คิดไว้หมดแล้ว ครับเป็นสลัก
นี่ โอ้โห
ยูบ็อกก็เอาไว้ใส่ของได้ครับ
เออ นี่ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีเป็นสปอตไลท์ แล้วก็เปิดไฟอะไรได้ปกติเลย
ใช่ ใช่ครับเปิดไฟได้ปกติ
นะครับ มีไฟเลี้ยวไฟเบรกปกติ
ใช่ครับมีไฟเลี้ยวไฟเบรกปกติ
เออ เจ๋งอ่ะ
ฮะเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวข้างซ้ายไฟเลี้ยวก็จะออก
นี่เห็นไหม จะมีทั้งด้านหน้าให้ด้านหน้าเห็น ด้านหลังเห็น
ใช่ด้านหลังเห็นด้านหน้าเห็นไม่อันตรายครับ
อ่า นะครับ แล้วมีอีก มีอีกหนึ่งคัน คันนี้เป็นเวสป้า
ป้าครับ
นี่ เวสป้านี่เขามาทำอะไรพี่
เวปป้านี่เอามาทำไอ้กันล้มครับ
กันล้ม เหมือนเป็นสามล้อ
ใช่ลักษณะเพิ่มล้อเข้าไปสองล้อซ้ายขวา
อ่า จริงๆมันไม่สามแล้วนะ ตอนนี้มันเป็นสี่ล้อ
เป็นสี่แล้ว
เออ เพราะว่าล้อตรงตรงกลางยังอยู่
ใช่ตรงกลางยังอยู่รถจะไม่เสียหาย
ฮะ
คือเราเอามาเสียบใส่เพื่อที่จะ
ครับ
กันล้มนะครับ
อ่า
เวลาลูกค้าจะถอด
ครับ
ก็ถอดออกก็ใช้มอเตอร์ไซค์ได้ปกติ
เหมือนกัน
เหมือนกันรถลูกค้าไม่เสียหายเลยไม่ได้ตัดล้อไม่ได้อะไรนะฮะ
อ๋อ แล้วก็ไม่ได้เจาะน็อตยึด
แค่เอาล้อไปฝากเหมือนเหมือนจักรยานเด็ก
อ๋อ
ลักษณะนั้นแต่ว่าของเราจะมีโชคอัพสามารถยืดหยุ่นได้
อ่า
นะฮะเห็นไหมครับมันจะโยกได้ยืดหยุ่นได้
นี่ อ๋อ โช้คจะอยู่ในนี้
ใช่โช้คจะอยู่ในนี้ฮะ
ใช่ไหม คืออันนี้คือเขาเรียกกันล้มจริงๆเลยเพราะมันเป็นเหมือนการช่วย
กันล้ม
balance
ช่วย balance ไม่ให้ล้ม
นะครับนี่แล้วก็จะมีเป็น arm ออกมามีโช้คอยู่ตรงนี้
ใช่ ใช่ครับ
แล้วพี่เขาก็ทำเป็นไฟเบอร์ปิดตรงนี้ให้ด้วย
ใช่เพื่อที่สวยงามแล้วกันกระแทกกันอะไรแหละ
เนี่ย เออที่มันสวยงามผมว่ามองว่าสวยงามเพราะตรงนี้นะ
ครับ มีระบบไฟนะฮะ
อ่าอ๋อมีระบบไฟด้วย
เพื่อ อ่าระบบไฟเพื่อที่เห็นไหมด้านหน้าก็จะเป็นไฟสีขาวด้านหลังเป็นไฟสีแดง
อ่า อ๋อมีทั้งไฟด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง
ใช่ครับ
เออปลอดภัยด้วยแบบนี้
ปลอดภัยครับ
นะครับ
ใส่ของได้นะฮะ
อ่า
ต้องการใส่ของก็ได้ตัวนี้เออไอตัวนี้ลูกค้าขอเราก็เลยทำให้ตัวนี้
ครับ ใช่ไหม อ๋อ เอาเหรออ๋อทีแรกเขามีตัวนี้มาให้ปะตัวกันตกเนี่ย
เออตัวนี้ไม่ตัวนี้นี่มันติดมากับรถอยู่แล้วครับ
อันนี้มากับรถ
ใช่อันนี้เราสร้างขึ้นมา
อ่าอ๋อมันมัน
กับตัวนี้เราสร้างขึ้นมาให้ลูกค้าลูกค้าอยากได้เลยสร้างขึ้นมา
กลมกลืนมาก อันนี้คือมากับรถอันนี้คือที่สร้างมาแล้วก็อันนี้ทำเพิ่มมาให้อีก
<laughs> ใช่ครับ ทำเพิ่มให้อีกลูกค้าขอมาเลยทำให้
อ๋อ เออนี่แบบว่าสไตล์แม่บ้านนะ
<laughs> ครับ
แบบแม่บ้านว่าว่าอยากจะซื้อของอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ซื้อของแล้วก็
เออ
อย่างอายุมากแล้วอย่างนี้ครับ
อ่า
เวลาเราขับขี่บางทีมึนหัวปวดหัวรถล้มได้นะแต่อันนี้ไม่ล้ม
ครับเออใช่ ไม่ต้องห่วง
จอดรถก็ไม่ล้ม
ใช่
เพราะมีขาค้ำให้แล้วทั้งสองด้าน
<laughs> เออดีอันนี้ดีเพราะว่าเห็นพี่บอกว่าจริงๆแล้วตรงเนี้ยเขาเอาไว้ใส่สุนัขใช่ปะ
ครับ สุนัขครับคันนี้น้องหมาเออมีน้องหมาสองตัวก็เลยอยากได้ให้มานั่งอยู่สองข้าง
<laughs> เนอะแล้วเป็นเวสป้าด้วยคือแบบว่าตอนนี้วัยรุ่นกำลังฮิตเลยนะเวสป้านะ
ครับ
นี่แล้วก็คันนี้เป็นสกูปปี้
กุปปี้ไอ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นไซส์เดียวกับอ่าตัว พี ซี เอ็กซ์ ว่ะพี่เออ
สั้นกว่านิดนึงแต่ว่า ความกว้างเท่ากันเพื่อที่จะผู้ใหญ่นั่งได้
ครับ อ๋อผู้ใหญ่ก็นั่งได้อยู่ดีเออ
ใช่ครับผู้ใหญ่นั่งได้
คือได้ได้แค่สั้นกว่าแค่นั้น
แค่สั้นกว่าเพื่อที่ให้มันสมดุลกันกับมอเตอร์ไซค์ผู้ใหญ่นั่งได้ครับมี
นะครับ เออนะครับ
belt
เฮ้ยทรงเนี้ยสวยมันจะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนหัวกระสุนนะ
ใช่ฮะ
เออมันจะแบบป้อมๆกลมๆเข้ากับตัว body รถเลยเพราะตัว
กลม
body รถเขาเนี่ยก็จะแบบป้อมๆกลมๆเหมือนกันอย่างอันนี้เท่าไหร่พี่ชุดนี้
ชุดนี้สี่หมื่นกว่าบาทเหมือนกันครับ
ก็คือเราเริ่มต้นประมาณสี่หมื่นกว่าบาท
ใช่ครับ
นะครับนี่เฮ้ยเจ๋งอ่ะต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาใครอยากที่จะแบบติดตามหรือว่าใครอยากที่จะเอารถมาทำพี่สามารถติดตามพี่ได้ที่ไหนบ้าง
Facebook ซูนามิครับ
อ่านะครับ Facebook สุนามิใช่ไหมมอเตอร์ไซค์
ครับซูนามิมอเตอร์ไซค์
อ่าเพราะว่าวันนี้ต้องบอกเลยว่าเราเห็นพี่เขาจากคนที่เขาแชร์มาเราก็แชร์ลงเพจไปโอ้โหกระแสตอบรับดีมากนะครับต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่มากๆด้วย
ครับสวัสดีครับ
นะครับสำหรับใครที่สนใจนะก็อย่าลืมนะครับสุนามิมอเตอร์ไซค์
ซูนามิมอเตอร์ไซค์ครับ
นะครับ อยู่ไทยประกันสมุทรปราการนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับใครเข้ามาชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจเราด้วยครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ